มันหยังเลยเนี่ย ย่างวุบๆ มาเสีย 43 นาทีแล้ว มื้อนี้ก็ได้เตรียมตัวเตรียมหยังออก หมอนั่นคือบ่ถอดหมวกออกอะนะ ลูกเสือลูกแมวนั่นนะ 23 นาที ใกล้สิปิดเทอมอีหลีแล้วติ กิจกรรม เข้าค่ายลูกเสือบ่ได้เข้าบ่ เข้าบ่เนี่ย เข้าบ่
เป็นกิจกรรม เป็นจัดกิจกรรมในคาบเรียน
แสดงว่าบ่ได้เข้าค่าย บ่ได้ชุมนุมกันตัวซั่น ช่วงโควิดก็มีการปรับตัวในการเฮ็ดกิจกรรม แต่ว่ากิจกรรมบ่ได้ แต่ว่าความรู้มันต้องได้นะ ความรู้ ความรู้ รู้รอบ รู้ลึก รู้รอบ รู้จริง รู้จริง รู้ลึก รู้รอบ บ่แม่นเขมรเด้ รู้จริง รู้ลึก รู้รอบ อีหยังเนี่ย สิไปว่า เขารู้ได้ยังไงว่าหนูเป็นคนเขมร บ่สิ <laughs> โอ้ย นี่มาออกคลิปให้คนหัวอยู่ เบิ่งบ่ได้ก็เป็นตาอยากหัว เพราะว่าทางเขมรเพิ่นมาอยู่ทางไทยนี่ เพิ่นสิเว้าหันลิ้นเก่ง แต่ว่าอันลาวอุบลนี่หันลิ้นบ่เป็น คุยหลำคุยลอนโลด มันคุยหลำคุยหลำโลด คันแม่นว่าคุยหลำคุยลอนนี่มีตั้งแต่ทางอุบลนี่ล่ะ คันหันลิ้นมา ปัวปะปัวปะมานี่มาตั้งแต่ฝั่งเขมรพุ้นล่ะ ประเทศชายแดนเฮา ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ยามไปเข้าโรงเรียนนำกันก็สิไปพ้อหมู่ทางนั่นน่ะ พวกหันลิ้นเว้าไทยเก่งๆ นี่แม่นโลด เจ้าของเว้าไทยบ่เป็น อันนี้ก็เป็นความรู้ พอหัดเป็นแหน่ เขียนเป็นแหน่ ครูว่าข้อยยังชั่ว เอ้า คือข้อยยังชั่วจั่งใด ข้อยว่า เพิ่นว่าดีแล้ว ข้อยว่าข้อยยังชั่ว บัดนี้ไปเถียงครู <laughs> ยังสิว่าเฮาชั่วอีก เพิ่นว่า ครูว่าข้อยยังชั่ว เพิ่นว่า ยังสิยังชั่วอีกจั่งใด เพิ่นว่า อันนี้ภาษา เฮาต้องรู้จัก เฮาต้องเข้าใจในการใช้ภาษานำ การสื่อสาร ให้มันรู้ลึกพร้อม เป็นหยังเขาเจ้าจั่งว่าจั่งซั้น เป็นหยังเขาเจ้าว่าจั่งซี้ รู้รอบ รู้รอบก็คือรู้กว้าง รู้กว้าง รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก รู้รอบ รู้ไกล ไปซั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ จดจำบันทึกเข้าไปอีกตั๊ว ศึกษาเรียนรู้ ให้มันเรียน เรียนซะก่อน จั่งมันจึงสิรู้ เรียนเรื่องนี้เป็นหยังจั่งได้เรียนเรื่องนี้ เป็นหยังจั่งได้เรียนเรื่องนั้น จั่งซี้ล่ะ เฮาเฮ็ดอิหยัง เฮาคือได้เฮ็ดจั่งซี้ เฮาคือได้เฮ็ดจั่งซั้น นี่คือรู้ ความรู้ทั้งนั้นเลย รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง รู้กว้าง รู้ไกล เป็นหยังจั่งได้ใส่ชุดลูกเสือ ผู้ใดพาใส่ชุดลูกเสือ ผู้ใดพาสอนลูกเสือ ลูกเสือเขาเจ้าอยากให้เฮ็ดอิหยัง เป็นอิหยังนั่นตั๊ว วัตถุประสงค์ของการเรียนลูกเสือ ลูกเสือชาวบ้าน ลูกเสืออิหยัง เป็นหยังเฮาต้องได้เรียนเนี่ย อันนี้ต้องรู้ รู้รอบ รู้จริง รู้ลึก รู้กว้างเข้าไปอีก คันบ่ซั้นก็บ่เฮ็ดพอสาบานน้ำบ่ตาย คือซุมื้อนี่ คือหมู่เฮานี่ก็ฮู้พอสาบานน้ำบ่ตายก็ไป บ่ฮู้ซ้ำ หรือหาคนถามกันก็สิบ่ฮู้จักซ้ำว่าเป็นหยังต้องเรียนลูกเสือ เป็นหยังต้องใส่ชุดลูกเสือเนตรนารี ผู้ใดพาเรียน เป็นหยังยังเรียน เหตุเกิดอยู่ไส จั่งซั้นซี้ล่ะ ถามครู ถามอันนี้เบิ่งดู ผู้ใดมื้อนี้เข้าไปในห้องครูใดสิตอบได้จักคนแหน่ อันนี้เป็นเหตุเป็นผลของมัน เป็นหยังยังมีเหตุแบบนี้ เห็นผลแบบนี้ มีเหตุมาแต่ไสตั๊ว หาต้นเหตุของมัน ต้นเหตุปัญหาสาเหตุของมันเข้ามาอีก เติมกันเข้าไปอีก สิ่งที่มันสิเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือองค์ความรู้ก็สิติดโตเฮาขึ้นมา ติดตามเฮาขึ้นมา หรือว่าการเรียนในห้องเรียน เรียนอีหยังมันจั่งสิฮู้อีหยังจั่งซี้ล่ะ เป็นหยังจั่งได้เฮ็ดจั่งซี้ เป็นหยังจั่งพานั่งสมาธิทุกมื้อ เรามีเหตุผลจั่งใดจั่งซั้นซี้ มันต้องฮู้ ฮู้ไปนำ ฮู้เหตุ ฮู้ผล มันมีผลจั่งซี้ มันมีเหตุมาจากไสตั๊ว เนี่ย เป็นนักคิด ฝึกเป็นนักคิด นักคิด นักอ่าน นักวิเคราะห์ก็ได้ตั๊ว ภาษาเขาเจ้าว่าเป็นหยังจั่งเป็นภาษา จั่งมีภาษาแบบนี้ จั่งใช้ภาษาแบบนี้ จั่งใช้คำศัพท์แบบนี้ เป็นนักคิด นักคิด นักอ่าน นักวิเคราะห์ตามลงไป คนเฮ็ดแบบนี้มีพื้นฐานมาแต่ไส มาแต่จังหวัดใด มาแต่ชื่อแบบนี้ นามสกุลจั่งซี้ มาแต่ไสจั่งแหล้ว งึดตั้งแต่อนาตาเซียนี่ที่มันมาแต่ไส อนาตาเซีย อนาตาเซีย เพิ่นว่า กูรู้ว่ามันลูกครึ่งฝรั่งมาแต่ไส มาได้แต่อีจ่อยว่าน้องเจ้าของ อันนี้ก็พลิกความคาดหมาย เข็มขัดสั้นคาดบ่ถึง เพิ่นว่า นามสกุลผู้นี้มาแต่ซี้ อยู่บ้านนี้ พื้นเพนี้ อำเภอนี้ ส่วนมากสิมีนามสกุลแบบนี้ จังหวัดนี้สิมีนามสกุลจั่งซี้ จั่งซี้ละ คิดวิเคราะห์ออกไป อ่าน คิดอ่าน ผู้ใดนามสกุลสิยาวๆ เนี่ย เขาเจ้าตั้งเอาเอง อันนั้นอันนี้ นามสกุลมีมาตอนใด แต่กี้ปู่บ่ทันมีนามสกุล ปู่ของปู่บ่มีนามสกุล บอกให้เอากำนันเป็นชื่อนามสกุล ชื่อกำนันอยู่บ้านใด อยู่บ้านอีหยังล่ะ อยู่ทางอำนาจเจริญแหม บ้านอีหยัง นามสกุลสู่เสนบักหลายหนึ่ง นามสกุลบ้านนั้น ทางอำนาจ ทางเลยอำนาจออกไปจักหน่อย มันอีหยัง บ้านอีหยัง ลืมชื่อแล้วไป เห็นเด็กน้อยมาอบรมมื้อนี้ เขาเจ้าก็โอ้ว่ะ บ้านหนูอยู่ทางพุ้นล่ะว่า อยู่อำนาจพุ้นน่ะ บ้านอีหยัง บ้านอีหยัง กำนันอุทัย สู่เสนแหม บ้านหยังปู่ <laughs> เนาะ เป็น สท. เป็นอีหยังอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ฟากอำนาจออกไปล่ะ ไปหั่นล่ะ ว่าปู่ต้นตระกูลเขาอยู่หั่น ปู่ไปได้เมียอยู่หั่น ก็เลยบอกว่าให้ใช้นามสกุลกูนี่ล่ะสู ว่าซั่น กำนันเสนแล้วบอกให้เราลูกหลานใช้นามสกุลสู่เสนเบิดทีบ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ การคิด การตามเนี่ย ฝึกคิดไปจั่งซี้ล่ะ นามสกุลเจ้าของมาแต่ไส แต่พี่แต่น้องมาแต่ไส เป็นหยังกูคือปึกจั่งซี้แท้น้อ กูได้แนวพ่อหรือแนวแม่กูน้อ บัดนี้ ว่าซั่น คืออีมอนจั่งซี้น่ะ มันได้แนวไผ มันได้แนวจ่าแมว หรือมันสิได้แนวอีหมูน้อ มันก็ว่าไป คือปึกได้ผู้ใด มันเป็นจั่งซั้นซี้ อันนี้ก็เบิ่งเอา เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเรื่องราวของเจ้าของตั๊ว มันอันห่าวมันเฮิงแต่น้อยแท้น้อ ซุมอันนี้มันไปได้แนวผู้ใดมาเด้ตั๊ว ขี่รถกอดแอวเขาอ้อมล้อมแอมแอม แซวหน้าแซวหลังอยู่นำบ้าน ว่าสิให้รถเขาตำเอาอยู่ มันได้แนวแม่มันมาบ่ มันผู้ใดมาตั๊ว นักเรียนกูตั๊วนี่ ว่าซั่นตั๊ว สิทันได้ใช้นางสาวบ่ อันแต่เสียมัน มันก็บ่ทันได้ใช้นางสาว พ่อแม่พี่น้องมันก็บ่ทันได้ใช้นางสาว มันก็ได้ผัวก่อน ว่าซั่น เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็วิเคราะห์ว่ากูได้แนวแม่กูมาบ่น้อ ว่าซั่น ก็เบิ่งเอา เบิ่งเจ้าของ เบิ่งหมู่ เบิ่งเจ้าของ ย้อนลงมาอีก มันเป็นจั่งใดน้อ บัดทีนี้ ได้แล้วมันดีบ่ มันเจริญขึ้นบ่ ว่าซั่น หรืออุ้มลูกอะยะอะยะอยู่นำหมู่นี่ หาอยู่หากินก็บ่ได้จั่งซี้ล่ะ จักสิไปอยู่ไปกินไส หาหยังหากินมาก็บ่ได้ ก็สร้างประโยชน์อิหยังบ่ได้จั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นสิไปนี่ครับ วิเคราะห์แล้วก็เอามาปรับปรุงเจ้าของ แก้ไขเจ้าของ เอาความรู้นี่ล่ะมาใช้ เพิ่นเอิ้นว่าประยุกต์ใช้ความรู้ เห็นตัวเจ้าของแล้วรู้ตัวเอง เห็นตัวเองแล้วเห็น รู้อิหยังก็ ชี้ตัวออกบอกตัวได้ ชี้ตัวออก ชี้ตัวเจ้าของนี่ ชี้ออก คลี่คลายออก ชี้ตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็นเห็นตัวเอง เพิ่นว่า ใช้ตัวเป็นตัวบัดนี้ ได้อิหยังมันก็ใช้เป็น เลยว่าพาเจ้าของเฮ็ดไปในทางที่ดีขึ้น ใช้ตัวเป็นเห็นตัวเอง เห็นอนาคต เห็นอดีต เห็นอดีตมันเป็นมาแต่แม่กูพุ้นตัวแนวนี้ ว่าซั่นดอก ซุมอันเขียวๆเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่แนวแม่กูพุ้นตัวนี้ มันเป็นจั่งซี้ จั่งว่าทุกข์บ่ยาก อุ่นนี่ก็ว่าไปพุ้น เห็นมาตั้งแต่อดีต เห็นปัจจุบันกูก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ว่าซั่น ถามแม่เบิ่งแต่น้อยเจ้าก็เป็นคือกันนี่บ่แม่ ว่าซั่น เห็นปัจจุบัน เห็นอนาคต อนาคตก็สิบ่ได้ต่างกันดอก อยู่ทุกข์ๆยากๆจั่งซี้ล่ะ หาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้องกุ้มมื้อก็บ่กุ้ม หาลางมื้อก็บ่ได้กินอยู่นี่ล่ะ นี่ก็คือเห็นตัวเอง ใช้ตัวเอง เห็นตัวเอง เห็นอดีต เห็นอนาคต เห็นปัจจุบัน เห็นอนาคต แม่นไปเบิดนี่ล่ะ เฮาอยากเปลี่ยนอนาคต เฮาอยากเปลี่ยนชะตาชีวิตเฮา คันซั่นมันก็เป็นแบบนี้แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดพลิกตัวเอง พลิกปัจจุบันนี่ให้มันดีขึ้น เอาความรู้มาพลิก น้อมความรู้เข้ามานี่แหละ จั่งว่าความรู้มันสำคัญ ไปทางไหนก็หาความรู้ ความรู้ ศึกษาความรู้ใส่ตัวเจ้าของ ใส่ตัวเจ้าของ เติมเข้าไปอีก มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนี่แหละ เป็นจั่งซี้ล่ะ มีความรู้ มีสติ มีปัญญา แก้ไขคลี่คลายปัญหาแนวนั้นแนวนี้ ก็เกิดสติ เกิดปัญญา เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แก้ไปแต่น้อย หัดแก้ไขปัญหาไปแต่น้อยนี่ล่ะ บ่แม่นหาทางหลบ หาทางลี้อยู่ คือจั่งไอ้ก๊อปปี้ไปลี้อยู่ในป่าจั่งซี้ ให้ครูประกาศ นายก๊อปปี้ อิหยัง เลิกแถวแล้ว ออกจากป่ามาได้แล้วลูก จั่งซี้ เป็นตาอยากอายคนเนี่ย กูสิจำได้จนลูกบวชพุ้นแหล้ว พ่อมึงได้ <laughs> ลี้ในป่าจนว่าครูได้เอิ้นเอา ประกาศเอิ้นเอาเนาะ มันก็จั่งซี้ติ มันบ่แม่นสิหนีปัญหา มันต้องแก้ไข ฮู้ว่าเจ้าของตื่นสวย ฮู้ตัวเองเนี่ยติล่ะ ตื่นสวยมันขี้คร้าน มันตื่นสวยยามมื้อคืนเล่นเกมบ่หลับบ่นอนจั่งซี้ ฟ้าวนอนหรือว่าฟ้าวพักผ่อนให้มันเพียงพอ ยามมื้อเช้าก็ลุกตึงตังขึ้น แต่เช้าๆก็ออกกำลังกายฟืดปัดไปพุ้นจักหน่อยพุ้นตั๊ว มันก็จั่งแม่น มันก็จั่งค่อยมาโรงเรียนได้ ซอยเวียกซอยงานพ่อแม่จั่งซี้แหละ นี่ล่ะ เอามาประยุกต์ใช้ เอามาสอนเจ้าของ เห็นอดีต เห็นปัจจุบัน เห็นอนาคต แล้วก็มาพัฒนาตัวตนเจ้าของ อันนี้ล่ะเป็นการใช้ความรู้ที่ดีที่มันเกิดขึ้น สมกับได้มาเข้าโรงเรียนนี่แหม ไผก็ว่า โอ้ย บ่มีความรู้เอาไปเข้าโรงเรียนพุ้นน่ะ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปเข้าโรงเรียนศรีแสงธรรมพุ้น มันแฮ่งสิหนักไปกว่าเก่าก็ใช้บ่ได้ มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเถิด